เดี๋ยวก่อนนะ ต้องออกไปอีกนิดนึงไหม เออ น่าจะได้นะมั้ง อ๋อ เดี๋ยว รู้แล้ว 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 เราต้องอันนี้เว้ย เดี๋ยว เราต้องขยับไปอีกนิดนึง เพื่อให้น้องเดินมาอีก ไง มาดิ มาดิ เออ นึกออกแล้ว เดี๋ยวไปล่อมาใหม่ คราวนี้เราก็ให้น้องมาอยู่ฝั่งทางเนี้ย จะได้ดึงกำแพงขึ้นได้เนาะ เออ มาเลย มาเลย มาจุ๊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 มา มา นี่ไง แล้วก็เอากำแพงขึ้น น้องไปไม่ได้ แล้วก็เลื่อนไฟ อุ๊ย ได้แล้ว ได้แล้ว นั่นไง เปเวอร์ สวย <laughs> คราวนี้เราก็ได้แหละ ช่วยเลย มาแล้ว นี่